สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ปศุสัตว์พัฒนาค่ะไก่พิจารณาสามนจิติจากกรมปศุสัตว์กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะเราก็จะเจอกันทุกวันพุธ 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีค่ะเป็นประจำทาง Facebook ของสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM1386 นะคะและเราก็จะเจอกันทาง YouTube Facebook ของรายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะเราก็จะเจอกันด้วยเรื่องราวต่างๆเนาะ ที่น่าสนใจและคิดว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมได้ค่ะอย่างเช่นช่วงนี้อากาศ เริ่มจะอุ่นขึ้นแล้วบางพื้นที่ คือบางพื้นที่บางเวลา เริ่มอุณหภูมิสูงก็ร้อน นะบางพื้นที่ยังเย็นๆชื้นๆมีหมอก นะหรือว่าบางพื้นที่เนี่ยเย็นเลยทีเดียวนะคะบางวันก็อากาศขมุกขมัวและที่สำคัญมีฝุ่นด้วยนะก็ระวังสุขภาพให้ดีแล้วกันค่ะ ที่สำคัญเลยคือ ช่วงนี้โควิดก็ยังไม่หมดไปเนาะก็ระวังสุขภาพนิดนึงหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเตือนกันทุกๆสัปดาห์ช่วงนี้อย่าลืมไป ถ้ามีจังหวะมีโอกาสก็ไปฉีดวัคซีนเพิ่มนะคะเขาเปิดให้ จองเปิดให้เข้าไป ฉีดกันเพื่อสุขภาพที่ดีๆของเราเนาะเราจะได้รู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงมีภูมิแต่ ก็ยังต้องระวังนะเพราะถึงแม้ฉีดแล้วก็ยังสามารถติดเชื้อได้ค่ะ แต่อาจจะทำให้ อาการน้อยลง ไม่ หนัก นะ เพราะเท่าที่สังเกตดูคือผู้ที่เสียชีวิตก็ จะเกิดจากผู้ที่มีโรคประจำตัว มี ร่างกายที่ ไม่ค่อยแข็งแรงภูมิคุ้มกันต่ำเนาะ และที่สำคัญคือยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะอันนี้ต้องระวังดีๆมากๆด้วยใส่หน้ากากอนามัยก็ใส่ให้ปิดจมูกนะคะปิดถึงจมูกไม่ใส่ใต้คางไม่ใส่ใต้จมูกนะอันนี้สำคัญที่สุดเลยอ่ะอันนี้เราดูแลสุขภาพเราแล้วเราก็มีสุขภาพที่แข็งแรงก็เข้าไปดูแลสุขภาพสัตว์ของเราค่ะ นะอาหาร น้ำ หญ้าเวชภัณฑ์แร่ธาตุต่างๆ เตรียมไว้ค่ะที่สำคัญเลยคือยาฆ่าเชื้อ การจะเข้าออกฟาร์ม การจะ มีคนอื่นเข้ามานะพาหนะต่างๆการเคลื่อนย้ายหรือแม้แต่ สัตว์ฝูงใหม่ ที่เราจะนำเข้ามา อย่าลืมกักโรคไว้ก่อนนะ ก่อนนำฝูงใหม่เข้ามารวมฝูง ที่เข้ามารวมกับฝูงเราต้องขออภัยค่ะ คือ ถ้าเอามารวมเลยบางทีเราลืมนะ เคยมี เหตุการณ์จริงๆที่เอาเข้ามาแล้วไม่ได้กัก รวมเลยหมดค่ะทั้งของใหม่และของเก่านะ อันนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันไป แต่บางทีลืม ก็มันเป็นรู้ว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่บางทีก็ลืมกันได้ก็ไม่เป็นไร มาสะกิดเตือนกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพเขาให้ยาให้อาหารอะไรแล้ว ก็อย่าลืมอย่างเช่นถ่ายพยาธิ นะ หรือวัคซีนเป็นประจำตาม เวลาของแต่ละชนิดสัตว์ของแต่ละช่วงอายุนะคะ วัคซีนก็จะให้ไม่เหมือนกัน ก็หลายๆท่านศึกษาแล้วรู้แล้วไก่เข้าใจว่าท่าน ทุกท่านเก่งมากๆ แต่บางทีที่มาพูดบ่อยๆ มาเตือนกันเพราะ เราเผลอ เราลืม เราบอกไม่เป็นไรหรอกนิดนึง เอาไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเหตุให้เรา ได้ลำบากกันจริงๆ แน่ๆเลยนะคะ ตอนนี้ เอาละวันนี้นะ ก็เริ่มด้วยเรื่องดีๆนะ อยากจะมาคุยเรื่องโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน ในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นะคะ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันนี้แกมาคุยให้ฟัง ค้างไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ก็ไปตามรายละเอียดมาแล้วนะคะว่า ครั้งนี้นะจะจัดขึ้นนะคะ ก็จะมีระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 มกราคมค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายนะ ก็จะมีหลายๆเรื่องหลายๆเหตุการณ์ แต่เขาจะทำพิธีเปิดกันนะคะ มีพิธีเปิดแต่จริงๆแล้ว พิธีเปิดก็เริ่มที่พิธีเปิดส่วนคณะปฏิบัติงานก็ออกพื้นที่ไปตามปกติ นะ ก็จะมีที่องค์การบริหารส่วนตำบล ท่าก็นะ ถ้าใครออกเสียงหรือสำเนียงผิดต้องขออภัยนะคะ อยู่ที่อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ มีครั้งนี้ก็จะมีทั้งให้บริการตรวจรักษาพยาบาลนะ ให้ เขาเรียกให้คำปรึกษากับเกษตรกร มีการดูแลสุขภาพ สัตว์นะ มีการให้คำปรึกษา มีการถ่ายทอดความรู้อะไรต่างๆนะคะ โครงการนี้นะ โครงการสัตวแพทย์พระราชทานเนี่ย ก็ เรากรมปศุสัตว์เข้ามาสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นานแล้วนะคะ แล้วโครงการนี้ก็จะแบบเป็น ความห่วงใยที่มีให้กับประชาชนให้กับพระสงฆ์นิกร ก็มา มีพระราชดำริให้กรมปศุสัตว์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวกับสัตวแพทย์ เข้ามาช่วยเหลือร่วมมือดูแลนะคะมีให้ประชาชนเนี่ยมีความกินดีอยู่ดีนะเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยบางทีมันต้อง มี ขันเขาเรียกอะไรการพัฒนานะการ บางทีเนี่ยสัตว์เลี้ยงไปเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรยังไง นะเราก็เข้าไปแล้วบางทีนะ เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์อยู่ไกล นะคะการที่จะไปหาหมอเอาสัตว์ไปหาหมอเหมือนเราป่วยเราไปหาหมอเนี่ยง่ายนะ แต่สัตว์ตัวใหญ่ๆวัวควาย อะไรต่างๆที่เราเลี้ยงกันเนี่ยหรือแม้แต่เป็ดไก่ที่ตัวเล็กๆนั่นแหละแต่ถ้าเราจะเอาไปหาหมอ เยอะๆมันเป็นความไม่สะดวก บางทีก็เกิดอยู่ไกลเกิดเจ็บป่วยล้มตายกันขึ้นมานะคะ เราก็ไม่ทันทีนี้ก็โครงการเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับ หน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่นั่นเองเข้าไปดูแลช่วยเหลือ กับเกษตรกรที่อยู่ห่างไกลนะเข้าไปให้บริการตรวจรักษา นะว่าเป็นยังไงอะไรสุขภาพดีไหมแข็งแรงไหมเป็นโรคอะไร เจ็บป่วยเราก็รักษาพยาบาลให้ยา รักษาไปตามอาการช่วยกันดูแล โดยความร่วมมือของบุคลากรที่เกี่ยวกับสัตวแพทย์ทั้งหมด นะมหาลัย ที่มีคณะสัตวแพทย์ก็จะเอานักศึกษาแพทย์มาช่วยเหลือ สมาคมต่างๆที่เกี่ยวกับสัตวแพทย์ก็เข้ามาช่วยเหลือ แล้วทางกรมปศุสัตว์ก็จัดเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่ในจังหวัด ตรงนั้นและจังหวัดใกล้เคียง เข้ามาช่วยเหลือดูแลนะคะบางทีเราก็จัดหมอมาผ่าตัดทำหมันตรวจรักษานะก็จะออกหน่วย หรือบางทีเนี่ยนะถ้าเราตั้งหน่วยตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะออกไปตามฟาร์มใหญ่ๆหรือไปจุดรวมสัตว์เขาก็จะไปให้รวมสัตว์อยู่นะแล้วเราก็ไปฉีดวัคซีนให้แก้ปากเท้าเปื่อยแก้อะไรต่างๆนะคะเขาเข้าไปดูแลเป็นในจุดรวมของหมู่บ้านเราก็เอาหมอเข้าไปปุ๊บนี่ใกล้สะดวกนะเขาก็มารวมกันอยู่จุดเดียวไม่ต้องออกไป ไกลไม่ต้องเข้ามาในเมืองใช่ไหม ก็โครงการนี้นะคะ เขากะกันว่านะคาดการณ์ว่าเที่ยวนี้นะคะ น่าจะมีผู้ที่เข้ามารับบริการ ไม่น้อยกว่า300รายนะที่อำเภอแม่สรวยที่เชียงรายเนี่ยแหละ แล้วก็มีสัตว์เยอะแยะเลยประมาณ 2,000 2,000 3,000 ตัวนี่แหละนะคะ ก็เราก็ดำเนินการไปเรื่อยๆเลยแต่ละจุดแต่ละจุดเราจะลงไปก็จะมี คือหมอสัตวแพทย์เนี่ยก็เหมือนแพทย์ทั่วๆไปมีทั้งด้านอายุรกรรมสูติกรรมศัลยกรรมอะไรต่างๆก็คือ โรคทั่วไป โรคทางระบบสืบพันธุ์นะอันนี้เขาเรียกสูติกรรมหรือศัลยกรรมอย่างเช่น ทำแผลทำอะไรต่างๆ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคกำจัดพยาธิภายนอกภายในนะภายนอกภายใน นะหลายๆคนเข้าใจอย่างเช่น ภายนอกก็คือพวกเห็บเหาหมัดอะไรพวกนี้นะคะภายในก็ถ่ายพยาธิออกมาไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใดแล้วก็แล้วแต่ชนิดสัตว์กันไปนะ มีการเก็บตัวอย่าง เพื่อจะสำรวจสภาวะโรคด้วยมีการทำหมันหมาแมวนะคะอบรมให้ความรู้ถ่ายทอดต่างๆดูแลสุขภาพให้ต่างๆนะเยอะเลย หลายเรื่องในพื้นที่ใครอยู่ที่เชียงรายที่สะดวกใกล้ลองติดต่อปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายดูนะคะท่านปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายท่านก็ลงพื้นที่ดูแลนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองติดต่อดูว่าจะไปลงที่ไหนเวลาไหนตรงไหนยังไงอะไร นะคะรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปรวมกันอันนี้เราก็มาเล่าให้ฟังนะว่าจะมีโครงการนี้ค่ะว่าโครงการนี้ดีๆไปโครงการสัตวแพทย์พระราชทานเนาะ ก็จะเปิด ทำพิธีเปิดอ่ะวันที่27แต่ระหว่าง26ถึง28มีลงพื้นที่ตลอดเลยเผื่อสนใจนะคะเราก็จะไปกัน แล้วมีอีกเรื่องนึงเป็นข่าวดีๆจะมาชวนไปเที่ยวกันค่ะงานมหกรรมโคเนื้อและกระบือแห่งชาติปีนี้เราจัดขึ้นที่ไหนตามชมเลยค่ะเดี๋ยวไก่จะ ขอพักสักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อถึงงานมหกรรมโคเนื้อและกระบือแห่งชาติค่ะสักครู่เดียวค่ะ ค่ะเรากลับมาคุยกันต่อเลยนะคะก็คือที่ค้างไว้ว่าจะมีงานมหกรรมโคเนื้อและกระบือแห่งชาติครั้งนี้เป็นครั้งที่24แล้วค่ะประจำปีพุทธศักราช 2565 นะคะ ปีนี้รัฐมนตรีช่วยนะคะประภัสร์โพธสุธนท่านไปเป็นประธานเปิด งานกระบือแห่งชาติให้นะคะก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะคะมีที่งานที่สกลนคร นะคะผู้ว่าจุรีรัตน์เทพอาจท่านมานะร่วมมือกันเลยงานนี้ร่วมมือกันหลายฝ่ายเลยกระทรวงกรมปศุสัตว์นะ จังหวัดนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครก็เข้ามาร่วมมือกันบูรณาการจัดงานครั้งนี้ขึ้น ที่นะคะพิธีเปิดมีที่สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา80พรรษาที่อำเภอเมืองสกลนครนะคะงานนี้ ไปเที่ยวกันนะสนใจมีงานตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 23 มีทั้งช่วงวันที่ 21 22 ก็จะประกวดโคเนื้อ 22 23 ก็เป็นงานกระบือ ใครสนใจ อะไรสิ่งไหนทั้งโคทั้งกระบือก็เข้าไปเที่ยวกันมีการจำหน่ายสินค้าต่างๆที่เกี่ยวกับโคกระบือหรือจำหน่ายสินค้าทั่วๆไปเยอะหลายอย่าง มีนิทรรศการต่างๆมีการจัดประกวด นะคะเรางานนี้เราพูดถึงกระบือเราเน้นกระบือเลยนะคะมีหลายรุ่น นะตั้งแต่กระบือลูกผสมนะกระบือลูกผสมมีทั้งเพศผู้ และเพศเมียนะคะรุ่นทั้งรุ่นฟันน้ำนมและรุ่นฟันแท้ทั้งสองเพศนะทั้งเพศผู้เพศเมียนะคะเป็นกระบือลูกผสมนะแล้วก็มี กระบือปลักสีดำหลายคนเคยโหกระบือปลักสีดำเนี่ยสวยงามตัวใหญ่มากนะคะ ก็จะมีทั้ง เพศผู้และเพศเมียเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีหลายรุ่นมีตั้งแต่ เหมือนกันนะทั้ง เพศผู้และเพศเมียก็คือจะมีทั้ง รุ่นลูกกระบือนะคือก็จะดูจากฟันน้ำนม ว่ายังมีฟันน้ำนมอยู่ครบนะคะอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นที่สองอีกรุ่นหนึ่ง คือ กระบือรุ่นนะคะเมื่อกี้ลูกกระบือนี้กระบือรุ่นก็จะมีฟันแท้ไม่เกิน1คู่นะคะ ฟันน้ำนมคู่แรกหลุดจนถึงฟันแท้1คู่อันนี้ถือว่าเป็นกระบือรุ่น นะเผื่อใครสนใจนะคะค่อยๆดูไป รุ่นกระบือหนุ่มนะก็จะมีฟันแท้ไม่เกิน2คู่ นะคะก็คือฟันน้ำนมคู่ที่2หลุด จนถึงฟันแท้2คู่ แต่จริงๆแล้วคนที่เลี้ยงกระบืออยู่เนี่ยรู้ ว่าหมายความว่ายังไงเราก็แค่ไปดูว่ามันสวยงามใครไม่รู้แต่ถ้าอยากรู้ดู มีความรู้ระหว่างที่ประกวดเขาก็จะอธิบายไปด้วยก็ นะเราจะได้ความรู้เพิ่มขึ้น อีกรุ่นหนึ่งของกระบือ ปลักสีดำที่จะประกวดก็คือ กระบือโตเต็มวัยอันนี้เป็นฟันแท้ไม่เกิน3คู่คือฟันน้ำนมคู่ที่3หลุดแล้วจนถึงมีฟันแท้3คู่ อันนี้เป็นทั้งเป็นกระบือปลักสีดำนะมีทั้งเพศผู้และเพศเมียนี่มี4รุ่นด้วยกันนะคะใครเลี้ยงรุ่นไหนสนใจอย่างไร นะส่งประกวดเลยทีเดียว แล้วก็มีอีกประเภทคือกระบือปลักเผือก คือกระบือปลักเนี่ยมันเป็นกระบือที่ชอบไปแช่ในน้ำกระบือควายไทยนั่นเองนะอันนี้ ปลักเผือกก็คือตัวสีขาวๆนะคะสี ก็จะมีทั้งหมด4รุ่นด้วยกันทั้งเพศผู้และเพศเมียก็จะมีรุ่นโลกกระบือรุ่นกระบือรุ่นกระบือหนุ่มกระบือโตเต็มวัยเหมือนกัน นะคะคือทั้งสอง ประเภทคือทั้งกระบือปักเผือกและกระบือปักสีดำนะก็จะมีรุ่นเหมือนเหมือนกัน แต่เราแยกเป็นลูกกระบือเป็นกระบือลูกผสม เป็นกระบือปักสีดำและกระบือเผือกนะคะปักเผือก แต่รุ่นเนี่ยรุ่นเหมือนกันเลยและที่สำคัญก็ แกรนด์แชมเปี้ยนได้ ถ้วยพระราชทานนะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเลยทีเดียวค่ะ หลายคนติดตามงานนี้มาหลายๆปี นะปีนี้ไปจัดที่สกลนครใครสนใจตามไปเที่ยวกันเลย แล้วก็ส่วนงานนะก็จะมีทั้งแบบ โคเนื้อโคขุนมาประกวดเหมือนกันมีผู้เลี้ยงมีการประกวดอะไรนะจูงวัวก็ยังเหมือนเดิมใครสนใจอะไรรุ่นไหนเข้าไปเที่ยวไปชมไปดูกันเลยค่ะ เราก็มีประชาสัมพันธ์เผยแพร่ เข้าไปใน Facebook ของรายการแล้วว่ามีประกวดอะไรมีนิทรรศการเรื่องอะไรเรื่องอะไรที่สนใจ ก็ไปดูกันประมาณนั้นนะเข้าไปจับจ่ายใช้สอยไปเที่ยวกัน นะคะ อย่างที่บอกว่ามีการทำประกวดแข่งกระบืออะไรเงี้ย คือตอนนี้กระบือมันก็น้อยลงเนาะเราก็ช่วยกันอนุรักษ์กระบือเนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจของไทยสัตว์หนึ่งเลยที่ สนับสนุนไว้สวยงามหลายคนที่ไม่เคยรู้จักใครสะดวกเข้าไปนะคะพาลูกหลานไปเที่ยวกันจะได้รู้จักว่า วัวเป็นยังไงควายเป็นยังไงนะ ความ จุดแตกต่างของวัวกับควายเนี่ย มันดูเห็นได้ชัดตั้งแต่จากเขาจากผิวเนื้อผิวหนัง นะรูปร่างลักษณะอาจจะคล้ายแต่ไม่เหมือนนะดูปุ๊บมันจะรู้ได้เลยเผื่อน้องๆหนูๆเข้าไปดูจะได้มีความรู้มากขึ้นและที่สำคัญถ้าเราช่วยกันอนุรักษ์นะ ลูกหลานเราก็จะได้เห็นวัวควายที่ยืนอยู่ในท้องนาตัวเป็นๆที่ไม่ใช่ในกระดาษนะเราก็ช่วยๆกัน นะคะอนุรักษ์ให้มันมี คงไว้ซึ่งมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจของไทยเนี่ยควายไทยที่เป็นกระบือเป็นแบบ กระบือปักเงี้ยนะที่มันแช่ในน้ำเงี้ยมันเป็นภาพของธรรมชาติที่เด็กๆอ่ะน่าจะได้เห็นจากภาพความเป็นจริงที่ไม่ใช่ในรูปภาพในภาพถ่ายหรือในกระดาษที่ติดอยู่ตาม ข้างฝาอย่างนี้นะก็อยากให้เข้าไปช่วยๆกันดูนะคะไปเที่ยวกันนะแต่ อย่าลืมนะว่าต้อง เที่ยวแบบรู้จักรักษาระยะห่างด้วยนะคะเวลาคนเยอะๆหรืออะไรเงี้ยก็พยายาม ล้างมือแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากอนามัยไปแต่ว่าก็เข้าไปเที่ยวไปดูกันแล้วก็เวทีประกวด ก็จะแบ่งไปเงี้ยแล้วก็จะมีการประกวดอาหารแข่งขันทำอะไรเงี้ยมีหลายอย่าง นะเกี่ยวกับโคกระบือของไทยนี่แหละนะมันเป็นที่น่าสนใจ หลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ หรือบางทีมันจะมีสาธิตต่างๆ การจัดแสดงผลงานวิชาการ มีนิทรรศการแบบเขาเรียกนิทรรศการมีชีวิตก็จะมีสัตว์ต่างๆมา แสดงให้เห็นมีโชว์ แต่ถ้าเป็นนิทรรศการแห้งเนาะเขาก็จะมีป้ายมาแนะนำว่าสูตรอาหารสัตว์ หรือแสดงผลงานต่างๆ การเลี้ยงควายพันธุ์ควายอะไรต่างๆเนาะก็เข้าไปดูมันจะมีนิทรรศการหลายรูปแบบให้ดูกันเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะอย่างนมควายเนี่ย นะก็โอ้โหมันมีไขมันดีมีประโยชน์หลายๆคนลองไปทานดูนะบางคนบอกว่ามันจะเหม็นสาบไหมหรืออะไรลองเข้าไปดูไปชิมกันนะมีทั้งอาหารมี อุปกรณ์เกี่ยวกับวัวควายกับโคกระบือที่ท่านเลี้ยงไปนะมีเยอะเลยนะคะลองเข้าไปเที่ยวกันนะระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 มกราคมนี้นะคะปลายสัปดาห์นี้เอง พิธีเปิดก็ 23 มกรานะปิดตอนวันที่ 23 ตอน มืดๆเลยทีเดียวมีประกวดเยอะแยะหลายรุ่นอย่างที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้นี้นะต้องอ่านนะเพราะว่า พวกฟันน้ำนมพวกนี้แกก็ไม่แน่ใจแล้วก็ ไปเที่ยวกันมีการจัดการ มีเสวนาด้วยนะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ ให้กับเกษตรกรให้กับผู้ เขาเรียกนักวิชาการกับเกษตรกรมาพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะเข้ามาดูกันหลายๆคนลองไปดูแล้วเดี๋ยวที่สำคัญค่ะเดี๋ยวไปเก็บข้อมูลมาให้ดูเลยนะว่าข้างหน้านะสัปดาห์หน้าเราจะมาเล่าให้ฟังว่า ในงานมีอะไรบ้างแล้วถ้าใครมีโอกาสไปเก็บข้อมูลเก็บภาพต่างๆส่งเข้ามาใน Facebook ของรายการปศุสัตว์พัฒนานะคะเราจะได้รู้ว่าท่านใดไปและประทับใจช่วงไหนอะไรยังไงนะคะยังไงก็ไปเที่ยวชมกันนะโอ้โห เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะยังไงนะท่านผู้ชมนะก็ วันเวลาสถานีเดียวกันนี้เราก็จะเจอกันตลอดเลยแล้วก็มีปัญหาอะไรยังไงอุปสรรคต่างๆ การเลี้ยงสัตว์อยากให้ช่วยเหลืออะไรปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์เขตนะคะทุกๆที่เลยก็ยินดีช่วยเหลือมีปัญหาติดต่อ มานะก็กลุ่มเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ค่ะ กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ 10400 โทรศัพท์ก็ 02 653 4494 ค่ะ Facebook YouTube นะเข้าไปดูส่งเข้ามา ไปเที่ยวงานไหนมาอะไรเนาะส่งมาเราจะได้ไปเราจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมสนใจเรื่องอะไรเนาะแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะที่น่าสนใจเกี่ยวกับปศุสัตว์นะคะเราเข้าไปดูไปชมกันยังไงไปเที่ยวแล้วรักษาสุขภาพให้ดีนะคะสัปดาห์ต่อๆไปเราก็จะเจอกันด้วยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับปศุสัตว์วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ